อะไร
เฮ้ยสวัสดี Socialcam วันนี้พวกเราอยู่ที่
เพื่อนด้วย
ห้องพระแพทตึก H นะครับ
อุ้ยอย่าเพิ่ง
อีสองคนนี้มันกำลังนินทาเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะ สวัสดี Socialcam วันนี้พวกเราอยู่ที่ตึก H สัจจศิลา <laughs> เฮ้ยมันทำอะไรกันอะ อีบ้า พวกเรากำลังจะอ่านหนังสือใช่ไหม <laughs> พวกเรากำลังจะอ่านหนังสือ แต่ว่าเพื่อนทอม ตั้งใจที่จะอ่านหนังสืออยู่ เราจะมีอะไรจะมาเปิดเผย
เรื่องแรกของกูก่อนแล้วกัน
เรื่องมึงก่อนใช่ไหม
ว่ากันว่าเป็นผู้ชายต้องอดทน
เป็นผู้ชายต้องอดทน
10 ล้อชนต้องไม่ตาย
ดูผ้าห่มครับ
ถือว่าหก
เสียสละให้เพื่อน
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก จำให้หน่อย
ผ้าห่มนวมอย่างดี ของสีชมพูอย่างเงี้ยสองคนไป ให้เพื่อนอุ่นครับ
กูจะเอาลง Socialcam
ฮัลโหล ฮัลโหล แล้วอยู่ ไม่มีเสียง
ก็เสียสละให้เพื่อนนะครับอุ่น แล้วดูของเราครับ ความพิเศษของเรามันไม่ได้อยู่ที่ตรงอุ่น
จบกับว่าหก
ของเรามันยืดได้นี่ แต่ของเขายืดไม่ได้ก็ภูมิใจเล็กๆครับ
อยู่ได้สิ ดูสิยืนได้
ฮะ แต่รุ่นนี้ออกมาสำหรับหน้าร้อนเท่านั้นครับ บางเท่ากับกระดาษ ก็
ปากจูปากจูปากจู
บางนะ ให้กูบากจูทำไมล่ะ
แอปแบว
ก็ อยากให้รู้ครับก็เป็นกำลังใจให้ผู้ชายทุกคน เกิดเป็นผู้ชายต้องอดทนครับ
อะไรต่ออะไรต่อ
เปิดแอร์มันเปิด20องศา
18
ดูผ้าห่ม
18
18แล้ว
เกิดเป็นผู้ชายต้องอดทน10 ล้อชนต้องไม่ตายนะคะ
เกิดมาอาภัพจริงเกิดเป็นผู้ชาย ธรรมดาครับผู้ชายหน้าตาดี
แค่เกิดมีหอรอมอคุณก็โง่แล้วค่ะ
รอหันรอหัน
เออ หอรอมอหารวมมาก
สบายดี เฮ้ยมันต่ำเกินไป
สบาย
มันต่ำเกินไปไม่เห็นพวกกู โอ้สูงเกินไป
จะพอได้ยัง พอเนี่ยพอยังไงเนี่ย พอดูล่ะมันโดนแล้ว มันกดปิดไงเนี่ย
อย่าพึ่งกูยังไม่ได้อ่านเพื่อนทอมกู
แม่น้ำ แม่เหรอ
เอโอมา
มันโดนแล้ว
นี่เพื่อนแพทบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย